Aloha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Nicole มาอยู่กันที่ Mauritius ประเทศอันแสนสวยงามค่ะ พร้อมกับเจ้า GoPro ตัวใหม่นะคะ GoPro สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาเที่ยวที่นี่นะคะ เราจะเอา GoPro ตัวนี้ไปใช้กัน แล้วก็มาดูกันว่า GoPro ตัวใหม่มีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวอยู่นะ ฟีเจอร์แรกค่ะ ฟีเจอร์ที่เด็ดที่สุดนั่นก็คือการถ่ายรูปและวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ค่ะทุกคน โอ้โห ที่สำคัญเลยคือวิดีโอ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันสามารถถ่าย เอช ดี อาร์ ได้แบบคมชัดลึกจัดเต็มมากๆนะคะ วิดีโอที่ถ่ายออกมานะคะ จะมีคุณภาพแบบ เอช ดี อาร์ หรือว่า High Dynamic Range ที่จะแสดงค่าแสงเงาและสีที่มีความละเอียดสูงค่ะ โดยเฉพาะเวลาถ่ายวิวจาก indoor นะคะ ตัวสีวิดีโอด้านนอกก็จะคมชัดมากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะเจ้า GoPro สิบสอง ตัวนี้นะคะ มีแบตเตอรี่ที่อึดถึกทนมากถึง สอง เท่าด้วยกันค่ะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มันมีการทนความร้อนแล้วก็ความหนาวในสภาพต่างๆนะคะ จากที่เขาเปรียบเทียบไว้เนี่ย ถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate per second นะคะ จากแต่ก่อนเนี่ยถ่ายได้แค่ครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ถ่ายได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันเลย และก็เหมาะกับการถ่ายวิดีโอแบบ Time Warp หรือว่า Night Effect นะคะ ที่จะใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำนานกว่าปกติด้วยค่ะ และความพิเศษนะคะสำหรับเจ้าตัว GoPro สิบสอง มาพร้อมกับ Max Lens Mod สองจุดศูนย์ ค่ะ เจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นะคะ สามารถถ่ายภาพได้กว้างมากสุดๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับการถ่าย พี โอ วี นั่นเองแบบนี้ นี่ โอ้โห เจ้า Max Lens Mod นะคะ จะทำให้เราถ่ายวิดีโอได้กว้างและสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาค่ะ พร้อมกับเลนส์กันรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นด้วย Horizon Lock แบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ที่จะล็อกแนวระนาบไม่ให้วิดีโอหมุนตามตัวกล้องนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ เจ้าตัว Lens Max นะคะ ก็ยังกันน้ำนะคะ Hydrophobic ก็คือน้ำจะไม่เกาะ ลองดู ก็ยังถ่ายได้สวยสดใสนะคะทำกิจกรรมริมทะเลอะไรได้หมดเลย และต่อมาค่ะเจ้าตัว GoPro สิบสอง นะคะ มาพร้อมกันเลยโชว์ใหม่นั่นก็คือสัดส่วน เก้าต่อ สิบหก นั่นเองสำหรับการทำ Reels นะคะ ตัดต่อวิดีโอแบบลง TikTok แบบนี้ Vertical Mode ก็คือง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะก่อนหน้านี้นะคะ มันจะมีสัดส่วน แปดต่อ เจ็ด นะคะ เราสามารถเอามา crop แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ หรือว่า สี่ต่อ สาม ก็กว้างนะคะ แล้วก็ สิบหกต่อ เก้า ที่เป็นแบบปกติ ตอนนี้ก็คือเพิ่มมาเป็นโหมด vertical mode ค่ะ
ส่วนตัว resolution หรือความละเอียดของวิดีโอนะคะ เขาก็ให้มาสูงสุดที่ full frame ห้าจุดสาม เค ค่ะ หรือว่าจะเพิ่ม super slow motion นะคะ ด้วย สองจุดเจ็ด เค สองร้อยสี่สิบ frame rate per second กันเลยค่ะ รอบนี้นะคะ ถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าแคปรูปจากวิดีโอค่ะ ก็จะมีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เมกะพิกเซลเลยทีเดียว นอกจากนี้ค่ะ GoPro สิบสอง ยังสามารถถ่ายรูปได้สวยคมชัดเหมือนเดิมที่ ยี่สิบเจ็ด เมกะพิกเซลค่ะ
และเจ้าตัว GoPro สิบสอง ตัวใหม่นี้นะคะ มาพร้อมกับตัว จี พี Log Plus แอล ยู ที เอส นั่นเองค่ะ จี พี Log นั่นก็คือเราสามารถนำไฟล์นะคะไปเข้า after processing หลังไมค์นะคะ grading สีต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ แล้วก็รวมถึงมี แอล ยู ที เอส นะคะ หรือว่าเป็น preset สำหรับการใส่ในวิดีโอด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังตั้งค่าสีเป็น ten bit color ได้เหมือนเดิมค่ะ ทำให้เวลาแต่งสีวิดีโอนะคะ สามารถขุดสีได้เยอะมากขึ้นค่ะ
และเจ้า GoPro สิบสอง ตัวนี้ค่ะ ก็ยังกันน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตรด้วยกัน
กล้อง GoPro จึงเหมาะกับกิจกรรมทางน้ำต่างๆนะคะ โดยเฉพาะการดำน้ำค่ะ หากเราดำน้ำลึกนะคะ ก็ใส่ Underwater Housing เพิ่มเติมค่ะ ตัวกล้องจะกันน้ำได้ลึกถึง หกสิบ เมตรด้วยกัน ไม่ว่าจะ snorkeling freediving หรือว่า scuba diving นะคะ ก็สามารถพกไปได้ทุกที่เลย
GoPro สิบสอง ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ยังมี Hyper Smooth หกจุดศูนย์ หรือว่ากันสั่นที่เหนือระดับขึ้นไปอีกค่ะทุกคน แล้วเขายังได้รับรางวัล Emmy Award ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากันสั่นเขาจะใช้ได้ดีแค่ไหนค่ะ เสียวอยู่นะว่าไป
เราได้ลองเล่น roller coaster แบบจิ๋วมานะคะ เครื่องเล่นก็คือทั้งโยกทั้งเหวี่ยงแล้วก็สั่นมากๆค่ะ หรือว่าแม้แต่ตอนนั่งเรือนะคะ เวลาที่คลื่นกระแทกเนี่ย เจ้าตัววิดีโอก็ยังดู smooth อยู่เลยค่ะ
แล้วก็ GoPro สิบสอง รอบนี้นะคะ เขามาพร้อมกับการถ่ายภาพรัวๆอีกแล้วค่ะทุกคน สามารถถ่ายภาพนะคะ ได้ถึง ศูนย์จุดห้า วินาทีรัวๆ แบบปรึ๊ดเวลาเราถ่ายแบบกระโดดน้ำหรืออะไรแบบนี้เหมาะมากๆ หรือว่าจะถ่ายกับสัตว์นะคะ ต่างๆที่เราไม่รู้ movement ของเขาก็น่ารักเหมือนกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัว AirPods เชื่อมต่อ Bluetooth device กับตัว GoPro สิบสอง กันดูนะคะ โอเคค่ะ มาทดสอบเสียง Bluetooth device AirPods กันนะคะ เดี๋ยวเราลองวิ่งไปตรงนู้น เดี๋ยวเราลองวิ่งไปตรงนู้น ลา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  ได้ยินไหมเอ่ย นี่ ได้ยินไหมเอ่ย นี่ เดี๋ยวเราเดินไปเดินมานะคะ ทดสอบ คือเจ้าตัว GoPro สิบสอง เนี่ยมันดีตรงที่เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ถึง สี่ เครื่องด้วยกันนะคะ นี่เราเดินมาไกลแล้ว เราสามารถเชื่อมต่อรีโมทหรือว่าหูฟังอะไรเงี้ยแล้วก็ vlog ไปด้วยได้นะคะว่านี่คือดินแดนของมอริเชียสเจ็ดสีค่ะหินเจ็ดสี เป็น Seven Color Earth of Mauritius ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาลอง voice control กันนะคะ หรือการสั่งการด้วยเสียง GoPro Start Recording
โหมดนี้นะคะก็จะเหมาะกับการสั่งงานระยะไกลค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้มือกดชัตเตอร์เลย
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัว GoPro สิบสอง นะคะ ยังมี Time Code Sync ค่ะ สามารถบ่งบอกเวลานะคะ เวลาเราไปทำกิจกรรมต่างๆ ก็เหมาะสำหรับการใช้ GoPro ตั้งแต่ หนึ่ง ตัวขึ้นไปค่ะ ตัว GoPro สิบสอง นะคะ มีขนาดเล็กกระทัดรัดเท่าเดิมค่ะ สามารถใส่กับ accessory ใดๆก็ได้นะคะ นอกจากนั้นยังพิเศษกว่าเดิมค่ะ เขามีตัวสกรูตรงข้างล่างนี้นะคะ น็อตสามารถเชื่อมต่อกับขาตั้งกล้องได้ สะดวกมากเลยค่ะ และนี่ค่ะทุกคนคือเจ้าตัว GoPro Hero สิบสอง Black หรือว่า GoPro สิบสอง นั่นเองนะคะ รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ ในตัวนี้ก็คือวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ นะคะ แบตอึดถึกทนขึ้น สอง เท่านะคะ รวมทั้งมีโหมด Vertical Capture ด้วย เจ้ากล้องตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการ Action Cam ค่ะ ที่เอาไว้ทำกิจกรรม แล้วก็สามารถ Capture วิดีโอแล้วก็ภาพได้ในทีเดียวเลยนะคะ รับรองค่ะว่าได้ตัวนี้ไปก็คือสนุกแน่นอนเดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตจบทริปนี้นะคะ Mauritius ด้วย Sunset Time Warp สวยๆ ข้างหลังด้านนี้เลย บาย ใครนะคะที่มีคำถามที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับกล้อง GoPro หรือว่าเทคนิคการถ่ายทำต่างๆนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ Aloha ข้างหลังมีเรนโบว์ด้วย อุ้ยข้างหน้าเลย น้องโลมาน่ารักมากค่ะ แล้วก็ว่ายเร็วมาก